คุณภาพการนอนคือ แย่มาก เนี่ยนอนไปแปดชั่วโมงกว่านะ มาดูหลังจากที่เราแบบได้เครื่องนี้มา มาก คุณคุณดูเวลาการนอนก่อน ห้าชั่วโมงห้าสิบแปดนาที คุณดูคุณภาพการนอนก่อน โอ้แม่เจ้า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dance Trip Channel นะครับนี่ฮะ ปาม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  เที่ยวไปเต้นไป โอ้ โอ้ เออ โอเค หลายคนที่จะบอกว่า เฮ้ย ครูชิง ไม่เที่ยวแล้วเหรอ เที่ยวครับ ใจเย็นครับ ยังเที่ยวอยู่เหมือนเดิม แต่เผอิญช่วงเนี้ย เห่อของเล่นใหม่อยู่นะฮะ ก็คือเจ้า เอ็ม เอ ซี ห้าร้อย จำได้ปะสองคลิปที่แล้ว แต่มีคนกระซิบมานะครับ ผู้ใหญ่กระซิบมาบอกว่า ครูชิง เครื่องนี้มันไม่ได้ชื่อ เอ็ม เอ ซี ห้าร้อย เว้ย แต่เครื่องนี้มันชื่อว่า Max ห้าร้อย เอส พามเป็นไง โอ้โห หลายคนคงดูวันที่ผมแกะกล่องไปแล้ว หลังจากนั้นก็มีคลิปพิสูจน์อีกว่า เอ้ย หมวกกันน็อก นี่ ที่เปียกน้ำ เผอิญไปธุระมานะครับ แล้วก็ฝนดันตก ก็เลยต้องขี่ลุยฝนมา น่าจะลุยฝนมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ฝนตกอยู่ในระดับสามนะครับ คือ คือตกหนักอะแต่ว่าไม่ไม่ได้หนักจนแบบขี่ไม่ได้ ก็แต่หนักแต่ขี่ได้ นะครับ ก็ขี่มาหกสิบอะไรเงี้ยห้าสิบ หกสิบขี่มาได้ เปียกอะก็เปียกอะครับ เดี๋ยวคลิปเราขึ้นไว้นะครับ ก็คือถือว่าดีมากเลย ตื่นเต้นอะตกใจว่า โอ้แม่เจ้า หมวกแห้งแล้วไม่เหม็นหืน ไม่เหม็นชื้นเลย ไม่มีกลิ่น ผมว่า biker ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน และ เขาเคลมว่า คนที่เป็นภูมิแพ้จะแบบมีการหลับลึกมากขึ้น หลับนานมากขึ้น นอนดีขึ้นไว้ง่ายเหอะ เราก็เลยแบบ <laughs> เพราะฉะนั้นเราได้ทดลองแหละ เพราะว่าเราเองก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน หลังจากที่เราได้มาวันแรกนะครับ เราก็วางไว้ด้านล่างในห้อง สอนเต้น เราก็สอนเต้นไป ซึ่งมีข้อดีนะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับ อันนั้นคืออันที่เราประเมินถูกปะว่าเขาบอกว่ามันกลิ่นอ่ะมันไม่เหมือนกลิ่นที่เราได้เครื่องมาจากจีน นะครับ อันนั้นมันเด็กๆมันจะบอกเลยว่ามันกลิ่นมันเหมือนแบบสนิมเปียกน้ำมันวิ่งหนีกันเละเทะเลย แต่ ตั้งแต่เราเอาเครื่องนี้มาเราทุกครั้งเวลาเราสอนเต้นเด็กครับ เราจะเอามาวางไว้ข้างล่างแล้วเราก็เสียบปลั๊กไว้ คุณเชื่อไหมเด็กๆอ่ะมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แล้วมันไม่พูดอะไรเลย บอกมันอ่ะมันยังบอกเลยว่าอ้าวครูอันนี้นึกว่าเป็นลำโพงใหม่ <laughs> อ่ะเห็นไหมก็มันเหมือนลำโพงจริง แล้วที่สำคัญมันไม่มีกลิ่นอะไรที่มันแบบ แปลกออกไปอ่ะมันก็เลยทำให้เด็กๆมันไม่รู้ไงซึ่งเห็นไหมสุดยอดจริงๆผมว่าสิ่งที่เขาเคลมมาถูกต้องและหนึ่งเรื่องนะครับ ส่วนสิ่งที่เขาเคลมมาในเรื่องของการที่คนที่เป็นภูมิแพ้จะนอนดีขึ้นแน่นอน ผมเองเป็นภูมิแพ้ผมก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆผมก็ต้องทดลองครับ วันที่ได้มาวันแรกหลังจากเราสอนเต้นเด็กๆเสร็จเราก็ตามคอนเซปต์ครับหนึ่งเครื่องไปได้ทุกที่นะครับผมก็ยกขึ้นไปข้างบนห้องนอน แล้วก็เสียบ ซึ่งเอาจริงเราก็จะพิสูจน์กับตัวเองเราเองอ่ะเราไม่ได้คิดว่าจะมาทำคลิปเคลิบอะไรหรอก เราก็นอนไป ตื่นเช้ามาปกติแล้วผมเองจะเป็นคน ชอบตื่นตอนดึกๆนะครับตื่นมาเข้าห้องน้ำตื่นมาฉี่เอาไว้ง่ายเหอะ ตื่นมาฉี่ก็ น่าจะมี มีสามสี่ครั้งอะต่อคืนนะบางคืนเยอะๆมีห้าหกครั้งก็มีเหมือนกัน ก็เซ็งอะก็หาวิธีการแต่เมื่อก่อนผมจะใช้วิธีใส่เสื้อหนาๆ แล้วอย่าไปอยู่ตรงแอร์เย็นๆนานๆนะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งพอได้มาวันแรกผมก็ทดลองของเลยก็นอน ปกติ เสร็จพอนอนไปเสร็จเสร็จปุ๊บตื่นมาปึ้ง นาฬิกาปลุกดัง ผมว่าอ้าวแล้วก็ลุกขึ้นมาก็ปวดฉี่พอดีก็เข้าไปฉี่แล้วมาดูนาฬิกาอ้าว นี่มันได้เวลาตื่นแล้วนี่แสดงว่าระหว่างคืนเราไม่ตื่นเลยอ่ะแบบเฮ้ย จริงไหมเนี่ยคิดว่ามันโนไปเอง ก็เลยหันไปถามครูปุ๋ยแฟนผมนะครับครูปุ๋ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ตื่นลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเหมือนกันเพราะปกติ ตัวเขาเองเขาก็จะลุกเป็นปกติเหมือนกัน ผมว่าอ้าวเอาแล้วเว้ย ทีเนี้ยหลังจากเราตื่นเต้นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงเหรอเนี่ย ทีเนี้ยเราก็ไม่รอช้าครับอีกสองคืนถัดมาเราก็เอานาฬิกา เนี่ย ลิงก์กับแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ มันจะบอกทุกอย่างเราก็อ่ะลองของคืนต่อไปเราก็นอน แต่คืนแรกอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรนะ เราตั้งใจจะวัดจากตัวเราเองเพราะเราไม่ได้คิดว่าจะมาทำคลิปรีวงรีวิวอะไรพวกนี้หรอก แต่มันตกใจกันเฮ้ยมันเป็นจริงเหรอวะเราก็เลย อีกวันถัดมาเราก็เลยใส่นาฬิกาเราก็เลยลองเช็คดู คุณครับ เราเปรียบเทียบกันนะครับ วันที่ เรา ยังไม่ได้เครื่องนี้มานะครับนี่ฮะ เห็นปะ เห็นไหมเห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยการนอนอ่ะดูให้คุณคุณคุณดูจากตรงนี้ก่อนนะ เวลานอนเห็นไหมฮะ แปดชั่วโมง สามสิบเก้า นาที ทีนี้ ให้เพื่อนๆเหลือบไปดูคุณภาพการนอนเห็นปะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่า คุณภาพการนอนคือ แย่มาก เนี่ยนอนไปแปดชั่วโมงกว่านะ หลังจากเราได้เครื่องนี้มาใช่ไหมแล้วเราก็หลับยาวๆ เราก็เลยอยากรู้แหละทีเนี้ยมาดูนะมาดูหลังจากที่เราแบบได้เครื่องนี้มาแล้วเราก็ใส่นาฬิกา ตื่นเต้นมาก คุณคุณดูเวลาการนอนก่อน ห้าชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีนี่แต่คุณดูนี่ครับคุณดูคุณภาพการนอนก่อนโอ้แม่เจ้า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะยังไม่ใช่แค่วันเดียว วันถัดมานี่ก็นอนน้อยเหมือนกัน อีกวันถัดมานะครับก็เมื่อคืนนั่นแหละห้าชั่วโมงห้าสิบสามนาทีดูคุณภาพการนอน แม่เจ้า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้โหแบบ มันเป็นเรื่องน่าตกใจนะครับเพราะว่า มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงสิ่งที่เขาเคลมมานะครับก็ เป็นอย่างที่เขาเคลมมาจริงๆด้วยโอ้โหบอกเลยนะตัวนี้ Jimco Max ห้าร้อย เอส มัน ผมว่า จริงๆแล้วควรจะมีทุกบ้านด้วยซ้ำ นะครับลองลองเข้าไปดูตามลิงก์อ่ะผมหลายคนดูคลิปจะรู้ว่าผมเองผมก็ไปไปเที่ยวปกตินะฮะแล้ว ตอนนี้เรามีโครงการที่จะออกไปสอนเด็กเต้นตามตะเข็บชายแดนนะครับก็คือให้เขาออกกำลังกายแล้วก็ใช้คำว่าสอนเต้นอย่างเดียวก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเรื่องของระบำชนเผ่าของเขาส่วนผมจะเอาฮิปฮอปเข้าไปเราจะเข้าไปแลกเปลี่ยนกัน นึกออกไหมฮะก็ เขาก็จะได้ศาสตร์ทางด้านฮิปฮอปเข้าไปส่วนผมผมจะได้ระบำชนเผ่ากลับเข้ามา แล้วก็เราคงจะ คุยกับเขาว่า ไหนๆก็มีระบำชนเผ่าที่ดีอยู่แล้วจงรักษาสิ่งดีๆเอาไว้แล้วก็เติมกิจกรรมใหม่ๆพวกฮิปฮอปอะไรเข้าไปนะครับก็ถ้าสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับอยากร่วมกันนะครับสนับสนุนทำสิ่งดีๆเหล่านี้ นะครับก็ ติดตามกันครับขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามและขอบคุณสปอนเซอร์ที่กำลังจะเข้ามานะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ ร่วมกันสนับสนุนให้พวกเราไปทำกิจกรรมดีๆกันก็ฝากตั้งชื่อโครงการให้หน่อยถ้าใครดูอยู่ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับขอบคุณครับ